สวัสดีจ้า มื้อนี้มาหน้ามาพ้อกันกับหมอลำสำเริงจ้า
สวัสดีจ้า แล้วพ่อกับบุญพอดี
ดวงสมพงษ์กันเนาะค่ะเนาะ หมอลำกำลังเก็บบักถั่วตอนนี้ฟังลำจักก่อนนะจ้าเนาะมาฮอดแล้วก็บ่ได้มาซื่อๆลำซะก่อน ฟังลำนะจ้า ก่อนใดก็ได้กับตามใจเฮา
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังเขาคอย ตะวันลอยจะลับเขาพาสุมิน นกน้อยเคียงคู่ยามเย็น ท้องฟ้าเป็น มองเห็นเส้นสีขาม ตาลอยคอยแฟนอยู่จากแฟนแฟนปวดหัวใจ หรือไปหลงลายพบสาวใหม่หนึ่งในสยาม
ก่อนน้ำ
บุญน้อยเฝ้าคอยทุกชั่วโมงยาม
เออ
ฟ้าสีคามเมื่อจะเป็นใจลอยลอย ตาวันคอยเป็นแต่สีผู้ลอยลอยคอยพร้อมกันนี้พี่นี้จากน้องที่หวนพ่อบอนอเสียงบ่ทอขออภัยสีกันตกใจบางวันว่ามันใช่มาเอิญ จะเดินหรือว่าจะนั่งเหมือนพี่สั่งมาสะกิดหัวใจ ที่หนอคิดถึงคนเป็นเมื่อจะเห็นจะไปหาข้ออาย หลายวันแล้วยังไม่คลายไม่ จะหลายคนหลังยังคอย ทนสมอยสมสันวันนี้เปรียบใส่ปากนี้ว่ามีเจียวทอฝนมือหนึ่งคนนี้จากเดียจากยามไม่ทำ หัวใจว่าแต่หญิงคือเขา คนเราต้องดูทุกด้านความทรมานนี่คือการรอคอย พี่จากน้องไปถึงไกลตัวน้องสักหน่อย คิดบ้างนะคนหลังคอย ใจดวงน้อยแทบขาดร้อนลอน ถ้าหากจะคิดนอกใจ จะรักสาวใดคิดว่าให้แต่ใจสังหรณ์หญิงคนนั้นเขาเพ้อยามนอน เขาอาวรณ์ลอนเล่าดังไฟเผาสวง ห่วงบ้างนักคนคอยหลัง ห่วงเขาบ้างอย่าจิตทำลวง คนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วง รักล้นสวงโอบางปี เป็นปีเป็นเดือนค่อยท่าคำสัญญายังจังคือเก่าคนอื่นทำเอานอกเหนือกายตาสายน้องบ่แลแค่ วันหนึ่ง24 ชั่วโมงบอกตรงตรงสัวยามสัวมือเห็นไผบ่คือ ได้เห็นเจ้า ขอบคุณวันน้องเรื่องล่ำหันว่า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณมากนะคะ
บอก จ้าหวัดดีจ้า บอกตรงตรงสัววันสัวมือมันแม่นอยู่บอกเขาว่านะเขาล่ำนะ
อืม
ก็จังว่าสัวยามสัวมือน่ะ บอกตรงตรง
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
สัววันสัวมือ <laughs> ขอบคุณขอบบุญหลายๆเด้อจ้ามาพ้อกันพอดีจ้า
วันนี้มาพอมาล่ำอยู่นะขอบคุณค่ะ
<laughs> ลำ